สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง มหาพรหม มหาบุรุษ ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ ย่อมโคจรส่องทิศให้สว่างอยู่เท่าใด อำนาจของท่าน ย่อมเป็นไปในพันจักรวาลเท่านั้น ท่านย่อมรู้จักสัตว์ที่เลวและสัตว์ที่ประณีต รู้จักสัตว์ที่มีราคะ และสัตว์ที่มีที่ไม่มีราคะ รู้จักจักรวาลนี้และจักรวาลอื่น รู้จักความมาและความไปของสัตว์ทั้งหลาย ความรู้ทั้งมวลในโลกนี้ มีแหล่งกำเนิดอยู่ณที่เดียวคือที่ศูนย์กลางกาย ในกลางของตัวมนุษย์ทุกๆคนในโลก ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเรียกว่า เอกายนมรรค ทางสายเอกสายเดียว ซึ่งเป็นทางดำเนินไปสู่ความรู้แจ้ง เมื่อเรานำใจกลับมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้ให้ถูกส่วน ความเห็นแจ้ง และความรู้แจ้ง ก็จะบังเกิดขึ้น เราจะรู้เห็นแจ้งไปตามความเป็นจริง จนกระทั่งเข้าถึงแหล่งแห่งความรู้ อันบริสุทธิ์เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงดำเนินจิตด้วยการหยุดนิ่ง เข้าไปในทางสายเอกนี้ จนกระทั่งมีใจหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงได้ชื่อว่า เป็นโลกวิทูล ผู้รู้แจ้งโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในพรหมนิมันตนิกสูตรว่า ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ย่อมโคจรส่องทิศให้สว่างอยู่เท่าใด อำนาจของท่านย่อมเป็นไปในพันจักรวาลเท่านั้น ท่านย่อมรู้จักสัตว์ที่เลวและสัตว์ที่ประณีต รู้จักสัตว์ที่มีราคะ และสัตว์ที่ไม่มีราคะ รู้จักจักรวาลนี้และจักรวาลอื่น และความรู้จักความมาและความไปของสัตว์ทั้งหลาย แม้พวกพรหม จะเป็นผู้ที่มีฤทธิ์เดชมาก มีอานุภาพมาก หรือจะมีอายุขัยยืนยาวมาก นับเป็นมหากัปขนาดไหน แต่พรหม ก็ยังไม่หมดกิเลส ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ถ้าหากหมดกิเลสเหมือนพระอรหันต์ทั้งหลาย ครั้นดับเบญจขันธ์แล้ว ธรรมกายอรหันต์ ก็ตกศูนย์ ถูกดูดวูบไปเสวยสุขล้วนๆ อยู่ในอายตนะนิพพาน และไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ซึ่งท่านใช้คำว่า ขีนาชาติ วุตสิตัง พรหมจริยัง กัตตังกรณียัง นาปะรัง อิทธตตา สิ้นชาติ ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ก็อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำคือการขจัดกิเลสอาสวะให้สิ้นไป ท่านก็ทำเสร็จแล้ว กิจอย่างนี้ กิจอย่างอื่นนอกจากนี้ ไม่มีอีกแล้ว ส่วนพรหมทั้งหลายนั้น ยังไม่พ้นจากสังสารวัฏ ต้องกลับมาเกิดอีก ถึงแม้จะมีอานุภาพมากมาย และมีอายุขัย ยืนยาวสักปานใด กิจก็ยังไม่จบสิ้น พรหม ยังไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ เหมือนพระอรหันต์ จึงยังต้องวนเวียนอยู่ในภพสามต่อไป ด้วยเหตุที่พรหม เสวยสุขด้วยอำนาจฌานสมาบัติ เป็นเวลายาวนานมาก เป็นมหากัป จึงทำให้ท่าน ผู้ไปเกิดเป็นพรหมบางท่าน เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าตัวเอง เป็นอมตะ ไม่มีวันแก่ และวันตาย ถึงขั้นกลายเป็น สันสตทิฏฐิ คือความเห็นว่า พรหมโลกเที่ยงแท้ที่สุด เป็นจุด ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป เหมือน พระมหาพรหม ซึ่งเกิดความเข้าใจผิด คิดว่าตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่จุติและไม่อุบัติอีกต่อไป อาศัยพระพุทธองค์ทรงเป็นยอดกัลยาณมิตรให้ จึงละมิจฉาทิฏฐิของตนเองได้ เรื่องมีอยู่ว่า ท้าวพระกะมหาพรหม เสวยสุขอยู่ในพรหมโลกยาวนานมาก ครั้งหนึ่งเกิดความเข้าใจผิดว่า ตนเองเป็นผู้ล้ำเลิศประเสริฐที่สุด เป็นผู้มีศักดานุภาพยิ่งใหญ่ เป็นผู้มีฤทธิ์เดช เหนือสิ่งทั้งปวง ตัวเรานี้ ไม่ต้องแก่ไม่ต้องตาย ส่วนว่าพระนิพพานนั้น เป็นสิ่งกล่าวกันเล่น หาสาระความจริงไม่ได้ พระบรมศาสดา ทรงรู้วาระจิตของพรหมท่านนี้ จึงเสด็จขึ้นไปพรหมโลก ชั่วเวลาเพียงบุรุษ เหยียดแขนของตนออกไป และคู้แขนกลับเข้ามาเท่านั้น ครั้น พระกะมหาพรหม เห็นพระพุทธเจ้าพุทธองค์แล้ว จึงทักว่าดูก่อนท่านผู้เป็นเช่นเรากับเรา ท่านมาถึงที่นี่ก็ดีแล้ว จะได้ปราศัยกัน ข้าพเจ้ามีความเห็นว่า บรรดาสรรพสิ่งทั้งปวงล้วน แต่เป็นของเที่ยงแท้ มั่นคงยั่งยืนถาวรอยู่ตลอดกาล ไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักตาย ไม่มีอะไร จะกำจัดความทุกข์ที่เกิดแก่ผู้ใดได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเมตตาเตือนสติ มหาพรหมว่า ดูก่อนมหาพรหม ความคิดของท่าน ช่างน่าอนาถยิ่งนัก บัดนี้ ตัวท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็น วิปริตผิดเพี้ยนไปเสียแล้ว พระกามหาพรหม จึงตอบว่า ดูก่อนสมณะโคดม โลกที่ข้าพเจ้าอยู่นี้ มีแต่ความสุขความเบิกบาน หาความทุกข์สี่ประการคือ ชาติทุกข์ พยาธิทุกข์ชราทุกข์และมรณะทุกข์มิได้เลย เช่นนี้จักไม่เที่ยงแท้ได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนมหาพรหม เราก็รู้อยู่ว่า ตัวท่านนี้มีเดชานุภาพมาก แม้แต่พระอาทิตย์พระจันทร์ ซึ่งมีรัศมีรุ่งเรืองแก่กล้า ก็ส่องแสงให้สว่างไปทั่วหมื่นโลกธาตุ เหมือนกับรัศมีของท่านไม่ได้ แต่เราก็รู้แจ้งว่า ตัวท่านนี้ มีอัคคีไฟคือกิเลส คอยเผาผลาญในสันดาน อย่างนี้จะกล่าวว่าเป็นผู้มีความสุขสำราญได้อย่างไร ดูก่อนมหาพรหม เรารู้ชัดแล้วว่า ตัวท่านนี้ มีศักดานุภาพมาก แต่เราก็รู้ว่า ท่านนี้เป็นผู้ไม่รู้จักที่อยู่ของพรหมชั้นสูงเช่นอภัสราพรหม สุภกินมหาพรหม และ เวหัปผลาพรหม แม้สัตว์จะไปเกิดในพรหมโลกชั้นนั้นๆได้อย่างไรบ้าง ตัวท่านก็ไม่รู้ ท้าวพกามหาพรหมกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ ท่านมากล่าวกับข้าพเจ้าเป็นทำนองว่า ท่านผู้เดียวเท่านั้น ที่เป็นผู้รู้จักวิบากกรรมของสัตว์ทั้งปวง ข้าพเจ้า ยังไม่เชื่อก่อน แม้ตัวข้าพเจ้านี้ มีศักดานุภาพยิ่งกว่าใครๆยังไม่รู้กรรมวิบากของสัตว์ทั้งปวงเลย พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงท้าว่าถ้าเช่นนั้น ท่านจงแสดงฤทธิ์ ให้เราดูเดี๋ยวนี้เถิด พระกามหาพรหมฟังดังนั้น จึงแสดงฤทธิ์เพื่อให้กายของตนหายไป พระบรมศาสดา ทรงบันดาลฤทธิ์ มิให้พรหมนั้นหายไปได้ แม้จะซ่อนเร้นอยู่ที่ไหนพระพุทธองค์ก็ทรงได้เห็นหมด และไม่ว่าพกาพรหม จะพยายามซ่อนเร้นอยู่ที่ไหน กายของพรหม ก็ไม่ได้หายไปจาก ครองจักษุของพระพุทธองค์ เมื่อจบปัญญา มหาพรหม ก็ตรงเข้าไปนั่งอยู่ในพรหมวิมานด้วยความท้อแท้ แล้วยังถูกหมู่พรหมผู้เป็นสหายทั้งหลายพากันเยาะเย้ย พกาพรหม จึงทูลพระพุทธองค์ว่า ดูก่อนพระสมณโคดม ท่านจงคลายฤทธิ์ของท่านบ้าง พระพุทธองค์ทรงบันดาลให้พระวรกาย อันตรธานหายไป และไม่มีมหาพรหม องค์ใด สามารถเห็นพระวรกายของพระพุทธองค์ได้ อีกทั้งพระองค์ได้ตรัสพระธรรมเทศนา ในท่ามกลางหมู่มหาพรหม ให้ได้ยินแต่พระสุรเสียงเท่านั้น ครั้น พอควรแก่กาลเวลาแล้ว พระองค์ทรงสำแดง พระวรกายให้ปรากฏตามเดิม จากนั้นจึงตรัสสอนให้พกาพรหม และละจากมิจฉาทิฏฐิว่า ดูก่อนพกาพรหม ตัวท่านนี้เป็นผู้มืดมนด้วยอวิชชา แต่มาเข้าใจว่าตนเอง เป็นผู้มากด้วยปรีชา ถ้าจะเปรียบตัวท่าน ก็อุปมาเหมือนบุรุษเข็นใจ ได้ผ้าคลุมกายผืนเล็กนิดเดียว แล้วทึกทักเอาว่าตัวเองมียศศักดิ์หาผู้ใดเสมอไม่ได้ ท่านรู้ไหมว่าตัวท่านนี้มาจากไหน จึงได้มาบังเกิดในชั้นพรหมโลก พกาพรหมยอมรับสารภาพว่า ข้าแต่พระสมณะ สถานที่จุติ และปฏิสนธินั้น ข้าพระบาทนี้ มิได้รู้แจ้ง หากพระองค์รู้ เข้าใจก็ขออาราธนา วิสัชนาด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงเฉลยในท่ามกลางพรหมทั้งหลายว่า ครั้งหนึ่ง โลกว่างจากพระพุทธศาสนา พรหมผู้นี้ ได้เกิดเป็นข้าบดีผู้มีทรัพย์ แต่กลับเห็นโทษของฆราวาสว่าการครองเรือนเป็นทุกข์ จึงตัดสินใจแน่วแน่ ออกบรรพชาเป็นดาบส ประพฤติพรตบำเพ็ญตบะจนสำเร็จ จตุตถฌาน เมื่อละโลกก็ไปบังเกิดเป็นพรหม ในชั้นเวหัปผลาอยู่เป็นเวลานาน แล้วฌาน ถอยมาอยู่ในตติยฌาน จึงจุติบังเกิดในพรหมโลก ชั้นสุภกิณหา เมื่อฌานถอยลงมาอยู่ในทุติยฌาน ท่านได้จุติมาบังเกิดในชั้นอภัสราพรหม ครั้นจุติ จากชั้นอภัสราพรหม ก็ได้มาบังเกิดในชั้น มหาพรหม อันเป็นปฐมฌานภูมิแห่งนี้ เพราะฉะนั้น ความยืนยาวของชีวิต ที่ได้เสวยสุขอยู่ในภูมิต่างๆของพรหมโลก จึงทำให้พรหม ไม่รู้จักที่มาที่ไปของตัวเอง เมื่อพกาพรหม ได้สดับเช่นนี้ก็คิดว่า พระสมณโคดม ทรงมีพระปัญญายอดยิ่ง ทรงรู้อดีตและอนาคต ที่ไม่มีใครเสมอเหมือนได้เลย คิดแล้วก็ละจากความเห็นผิดของตน และกล่าวสรรเสริญ พระพุทธองค์ด้วยจิตเลื่อมใส จากนั้นพระบรมศาสดา ก็อันตรธานจากพรหมโลก กลับลงมายังโลกมนุษย์ตามเดิม เราจะเห็นว่า ความยืนยาว ของชีวิตในพรหมโลกนั้น บางครั้งเป็นเหตุให้พรหมโลกทั้งหลาย หลงผิดไปว่า ตัวเองพ้นทุกข์แล้ว เพราะไม่แก่ไม่เจ็บและไม่ตาย เป็นอมตะที่สุด เพราะฉะนั้น พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ขณะที่มีกำลังสร้างบารมี ท่านจะอธิษฐานให้ได้เฉพาะสวรรค์ เฉพาะสวรรค์สมบัติ และมนุษย์สมบัติ คือสร้างบารมีและเสวยบุญในเฉพาะในสองภพภูมินี้เท่านั้น จะได้ไม่หลงตัวเองและเสียเวลาในการสร้างบารมี ขณะที่ยังอยู่ในวัฏสังสารวัฏอันหาเบื้องต้นท่ามกลาง และในที่สุดนี้ ดังนั้น การที่เราศึกษาเรื่องราวความเป็นไปของพรหมทั้งหลาย ว่าเสวยพรหมสมบัติกันยาวนานเพียงไร พรหมมีกี่ชั้น ทำความดีอะไรเอาไว้ จึงได้ไปบังเกิดในพรหมโลก เราศึกษาเพื่อให้เกิดความรอบรู้ แต่ว่าเรามีเป้าหมายที่สุดแห่งธรรม ตั้งความปรารถนาพักระหว่างทางคือดุสิตบุรี ครั้นถึงเวลาเราก็ลงมาสร้างบารมีกันต่อ เพื่อรื้อภพรื้อชาติ รื้อวัฏฏะสงสาร และไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม ดังนี้ให้ทุกคนทุกท่านรักษากำลังใจให้เข้มแข็ง ด้วยการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้ขยันหมั่นเพียรเรื่อยไป จนกว่าจะเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันทุกคนครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ